สบายดี สบายดีทุกคนเนาะ สบายดี เอฟ ซี ของ SOMBATH เก้าเจ็ด แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งเพลงเนาะ มื้อนี้เราจะมา reaction เพลงนี้ก็คือเพลง อ่า ชื่อเพลงก็คือเฮ็ดนาเด้อบ่ได้เฮ็ดนมเนาะ เป็นเพลงของ SOMBATH เก้าสิบเจ็ด หรือว่า SOMBATH เก้าเจ็ด เนาะ ซึ่ง อ่า ได้ฮ้อง feat กับ อ่า ณัฐชนกเนาะ ภาษาไทยอยู่นี่นะ แต่อ่านผิดก็ขออภัยนำเนาะ เพลงนี้เป็นเพลงเฮ็ดนาเด้อบ่ได้เฮ็ดนม รู้สึกว่ากระแสมาแรงเนาะ ปล่อยไปประมาณสามมื้อ สามมื้อสี่มื้อ อ่า เดี๋ยวนี้ก็ อ่า แสน แสนกว่าแล้ว จะฮอดสองแสนวิวแล้วเนาะ เพลงนี้เป็นจั่งใดเรามาฟังนำกัน รู้สึกว่าม่วนแรงเนาะ จั่งใดก็ขออนุญาตทางต้นฉบับและก็ อ่า อนุญาตนำเจ้าของเพลงเนาะ เพราะว่าสิมา reaction เพราะว่าเพลงม่วนแรงเนาะ เป็นจั่งใดเรามาฟังนำกันเลย โอเค